ขบวนรถเร็วที่หนึ่งสามหกนะครับผมอุบลราชธานีกรุงเทพนะครับ มาเป็นรถจากอัลสตอมนะครับ มาแล้วนะครับ เป็นอัลสตอมเครื่องแครตนะครับผม สี่หนึ่งสองห้านะครับ สวยงามนะครับผมบชทหนึ่งศูนย์หกตู้สุดท้ายนะครับผม ก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีบางเขนเป็นสถานีต่อไปนะครับผม พี่พกลและชคทักทายนะครับผมขอบคุณครับ